ยินดีต้อนรับสู่CarViralHQ ช่องที่พาคุณไปรู้จักรถใหม่รถเด็ดรถมาแรงทั่วโลกก่อนใคร ถ้าคุณชอบรถยนต์กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ 2026 Toyota Minivan รถครอบครัวรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ที่ไม่ได้เป็นแค่รถตู้ธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นยานยนต์แห่งอนาคตที่ผสมผสานดีไซน์เทคโนโลยีความหรูหราและความปลอดภัยไว้อย่างลงตัว เริ่มจากภายนอก 2026 Toyota Minivan ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดตั้งแต่กระจังหน้าแบบใหม่ที่มาพร้อมเส้นสายที่ดุดัน โดดเด่นด้วยไฟหน้า full LED ที่บางเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ลากยาวเส้นตรงดูทันสมัยเสริมความพรีเมียมด้วยชุดกันชนหน้าดีไซน์แบบแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลม ตัวถังออกแบบเน้นความลู่ลมเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงาน เส้นสายด้านข้างมีความเรียบแต่ดูโฉบเฉี่ยว มีหลังคาลาดเอียงเล็กน้อยสไตล์สปอร์ต หลังคากระจกพาโนรามิกซันรูฟเต็มบานเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสาร ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 19 นิ้วพร้อมยางแบบเงียบพิเศษช่วยลดเสียงรบกวนขณะวิ่งนอกจากนี้ยังมีระบบประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี แค่ยื่นเท้าไปใต้ประตูด้านข้าง ก็เปิดปิดได้อย่างอัตโนมัติสะดวกมากเวลาถือของเต็มมือ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับบรรยากาศที่หรูหราราวกับห้องรับรอง VIP เบาะหนังแท้นัปป้าแบบแยกแต่ละที่นั่งพร้อมระบบทำความเย็นแอร์ละอุ่นระบบนวดไฟฟ้าและระบบเอนเบาะไฟฟ้าเต็มรูปแบบ แถวที่ 2 ยังสามารถหมุนเบาะหันหน้าหากันได้ เหมาะสำหรับการประชุมในรถหรือเดินทางเป็นครอบครัว หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ 14 นิ้ว เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงจาก JBL 12 ลำโพงให้ประสบการณ์ความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ ผู้โดยสารด้านหลังยังมีจอแยกสำหรับดูหนัง เล่นเกมพร้อมพอร์ต HDMI และ USB-C ทุกจุดพร้อมช่องเก็บของซ่อนไฟฟ้าถาดพับแบบเครื่องบินและที่วางแก้วเย็น ร้อนที่ควบคุมอุณหภูมิได้ ระบบปรับอากาศแบบ 4 โซน แยกอิสระทุกตำแหน่งรวมถึงแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 ที่ช่วยกรองฝุ่นละอองในอากาศให้ความมั่นใจในการเดินทางในทุกสภาพแวดล้อม ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Minivan 2026 มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบ Pre-Collision System Lane Departure Alert Adaptive Cruise Control ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบเตือนผู้โดยสารตอนเปิดประตูขณะมีรถวิ่งผ่าน และฟังก์ชันช่วยจดจำใบหน้าผู้ขับขี่เพื่อปรับโปรไฟล์อัตโนมัติ กล้องรอบคัน 360 องศาความละเอียดสูงพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันและระบบช่วยถอยเข้าซองอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมือโปรก็ขับได้อย่างมั่นใจ ขุมพลังของ Toyota Minivan 2026 แบ่งออกเป็น 2 รุ่นได้แก่ รุ่น Hybrid 2.5 ลิตรให้กำลังรวมประมาณ 218 แรงม้าขับเคลื่อนลื่นไหล ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะสำหรับการเดินทางไกล และรุ่น Plug-in Hybrid ที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 75 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มพร้อมระบบเบรกแบบ Regenerative ที่ช่วยชาร์จไฟกลับในขณะเบรก ช่วงล่างใหม่แบบ multi-link พร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Suspension ที่ปรับความแข็งอ่อนตามสภาพถนน ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นอย่างชัดเจน แม้ผู้โดยสารจะอยู่ในแถวสุดท้ายก็ยังรู้สึกสบาย นอกจากนี้โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับความเงียบภายในห้องโดยสารด้วยวัสดุกันเสียงรอบคัน เสริมด้วยระบบ Active Noise Cancellation ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การเดินทางเงียบสงบเหมือนอยู่ในห้องพักโรงแรม โตโยต้ายังติดตั้งระบบ AI Assistant อัจฉริยะที่สามารถตอบคำถามช่วยนำทางและสั่งงานอุปกรณ์ภายในรถได้เพียงพูดคำสั่ง เช่น เปิดหลังคา เปิดแอร์เบาๆ หรือหาโรงแรมใกล้ที่สุด ระบบจะทำงานให้ทันที โตโยต้ายังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการสำหรับ 2026 Toyota Minivan แต่คาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 1.49 ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่อาจแตะ 2 ล้านบาท สรุปแล้ว 2026 Toyota Minivan คือรถครอบครัวที่ครบเครื่องที่สุดรุ่นหนึ่งในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย เทคโนโลยีความสะดวกสบายและการออกแบบที่ล้ำสมัยเหมาะกับครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการรถที่ทำได้ทุกอย่างในคันเดียว ถ้าคุณกำลังมองหารถมินิวานที่หรูหราและใช้งานได้หลากหลาย Toyota Minivan 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ถ้าคุณชอบรีวิวรถใหม่แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarViralHQ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกเทรนด์ยานยนต์ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ